เอาละครับ สวัสดีครับ อยู่กับผม RyozIfeR แคสเตอร์สายกระสอบทรายนะครับ <laughs> ฮ่าฮ่า วันนี้เราก็อยู่กับเกม Samkok Reborn 3D นะฮะ แล้วก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมาสอนการเติมเงินให้คุ้มที่สุดในทุกราคานะฮะ เรามี rate ให้เลยวันนี้แต่ก่อนอื่นเลย อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะ แล้วก็ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ให้ทีนึงนะครับ โอเคไปกันเลยฮะ โอ้โหวันนี้ต้องบอกว่าเตรียมใจ present มากเป็นหัวข้อที่ชอบที่สุด <laughs> สอนการเติมเงินนะเราอยากเห็นน้องๆทุกคนเติมเงินได้ โอเคปะ ก็สำหรับเกมนี้นะครับ เดี๋ยวขอแบ่ง rate การเติมเงินเป็น เริ่มตั้งแต่ 29 บาทก่อนแล้วกันเนอะนะครับ 29 บาทถึงประมาณสัก500 บาทละกัน rate ประมาณนี้นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ 29 บาทเนี่ยขอพูดถึงแพ็คปกติก่อนเนอะส่วนใหญ่มันจะโผล่มาประมาณนี้ครับ แต่ว่าคือของพี่มันหมดไปละ 29 บาทช่วงแรกๆเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าเป็นแพ็คซื้อแบบ ถ้าจะไม่ผิดจะเป็นผลพวกป้ายขุนพลแดงนะครับ กับทองขึ้นมานิดหน่อย หลังจากแบบเล่นเล่นจากเปิดเซิร์ฟไปแป๊บหนึ่งอะฮะ มันจะขึ้นมาปั๊บ พอเราซื้อ 29 บาทนี้ครั้งแรกปั๊บเนี่ยมันจะอยู่แถวนี้แหละนะครับ แล้วมันก็จะได้แพ็คเลือกแม่ทัพตอนแรกเลยที่เขาบอกว่าให้เติมเงินเท่าไหร่ก็ได้นะครับ แพ็คเนี่ยจะเลือกขุนพลได้1ใน4ตัวนะครับ ก็เป็นพวกสีแม่ทัพหลักๆนะครับ พวกโจโฉเล่าปี่ซุนกวนอะไรอย่างเงี้ยฮะ อีกตัวหนึ่งจำไม่ได้แล้วอะไร น่าจะต่างโต๊ะ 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 แล้วก็ มันจะได้ทองด้วยนิดหน่อยครับ คือถือว่า 29 บาทเนี้ยคุ้มมากๆ มันจะได้เขาเรียกว่า2แพ็คเนอะ โอเค 29 บาทไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวเรามาขอถึง อันนั้นคือซื้อได้ทีเดียวนะครับ ส่วน 29 บาทรายวันเนี่ย จะเป็น เดี๋ยวนะ อันนี้ถือว่าเป็น 29 บาทรายวันเหมือนเราเขาเรียกว่ากินข้าวต่อวันละกัน อันนี้คือจะซื้อก็ได้ไม่ซื้อก็ได้ แต่ว่า คือปกติแล้วคนที่เร่งเวลอะไรเงี้ยครับ ส่วนใหญ่เขาก็จะแบบเขาชอบมานั่งเขาเรียกว่านั่งเก็บยาพลังเพื่อเอาเขาเรียกว่าเอาไปใช้เป็นน่องไก่เนอะแล้วก็เก็บเวลกันนะครับ ตรงนี้แนะนำว่าซื้อก็ได้ไม่ซื้อก็ได้นะครับ เพราะว่ามันมีแค่แบบช่วงเปิดเซิร์ฟเนอะเนี่ยนะฮะ โอเค รู้สึกว่าถ้าจะไม่ผิดน่าจะอยู่7วันแรกนะช่วง7วันแรกอยากจะซื้อทุกวันก็ได้ครับ หรือไม่ซื้อก็ได้แล้วแต่ เพราะบางคนก็29บาททีเดียวจบนะครับ ไปกันเลยนะครับ ต่อไป เป็น rate ราคา119บาทครับ119บาทอันนี้เนี่ยแนะนำให้ซื้อนะ แนะนำให้ซื้อเพราะว่ามันได้เป็นรายเดือนเลยนะครับ คืออันนี้เราจะได้น่องไก่100ต่อวันนะครับ แล้วก็ได้ ป้าย refresh ร้านค้า1อันนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเราไปรีหาเศษตัวละครมาเนอะนะครับ เอามาซื้อ แล้วก็อันนี้เป็นป้ายที่แบบว่าเอาไว้เกิดใหม่ในเขาเรียกว่า dungeon นะครับ อันนี้แนะนำอันนี้แนะนำโอเค แล้วก็ ต่อไปนะครับ เป็น rate ราคาผู้ประมาณ179หรือ349นะครับ แนะนำว่ามันจะเป็นช่วงแรกๆนะที่มา เดี๋ยวขอดูของพี่หน่อย โอเค แบบนี้นะครับ คือมันจะเด้งเป็นพวกแพ็คจำกัดเวลานะครับ ก็จะมีพวก179บาทนะครับ349บาทอะไรอย่างนี้ หรือว่า พวก600ไม่ค่อยแนะนำละ แนะนำเป็น rate 2ราคานี้ดีกว่านะครับ ก็จะได้เป็นเหมือนพวก มีเนี่ย มีเขาเรียกว่า กล่องที่แบบ เลือกป้ายขุนพลเนอะอันนี้คือเลือกตามก๊กเลยจะมีแบบเขาเรียกว่า10ใบก็ไปเปิดเอานะครับเลือกแต่ละก๊กไปแล้วก็อีกแบบนึงคือมันจะได้เป็นพวกเหมือนพวกอาวุธม่วงหรืออาวุธส้มนะครับ ก็ยังไงลองดูแล้วกันว่าตัวเองขาดอะไรบ้างแต่ถ้าแบบ ไม่ได้ขาดเลยก็ไม่เป็นไรนะฮะ ก็แนะนำตรงนี้แล้วกันแต่ว่าตรงนี้ตัดสินใจเองนะเพราะว่าการเติมเงินมันอยู่ที่ตัวเรานะครับแต่ว่ามันก็จะได้พวกทองนิดหน่อยเนอะแล้วก็ได้พวก KVP นิดหน่อยด้วยนะครับอันนี้เดี๋ยวไปเลือกเอาเนอะนะครับ ต่อไปเป็น rate ราคา500บาทครับขึ้นไปนะจนถึง 1,000 บาทนะครับ
สิ่งที่ล้ำค่าขนาด
500บาทถึง 1,000 บาทเนี่ยพี่แนะนำว่าอย่างแรกเลยนะครับ
นายท่านชนะศัตรูใหม่
อันนี้คือแบบจะดีดขึ้นมานิดนึงนะเพราะมันไม่ได้มีตัว500กลมๆนะครับ แพ็คแรกที่แนะนำคือพวก อันนี้ก็ได้ครับอันนี้เนี่ย เขาเรียกว่าเป็นแพ็คที่ลงทุนซื้อแพ็คหนึ่งปั๊บแล้วมันจะนับการได้ทองจาก dungeon ที่เราผ่านจากด่านที่เราผ่านนะครับเอ้ยไม่ใช่จาก dungeon จากด่านที่เราผ่านต้องเรียกว่าด่านต้องเรียกว่าด่านเดี๋ยวเข้าใจผิดเดี๋ยวเข้าใจผิด โอเค เดี๋ยวขอสุดด่านไว้ที่ด่าน27นะครับตรงนี้นะ เพราะว่า basic ด่านแรกที่เราเจอมันจะเป็นด่าน28ใช่ไหมเพราะฉะนั้นพี่ขอไม่ข้ามไปเอาแบบคนเล่นแรกๆเลยมันจะอยู่ที่ประมาณ27เนี่ยแหละนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการจ่าย649บาทอันนี้จะดีขึ้นมานิดนึงนะเพราะ rate มาประมาณนี้นะครับ649บาทจะได้อะไร จะได้ทันทีนะครับรวมหมดเลยตั้งแต่ด่าน1ยันด่าน27เนี่ยจะได้ 15,000 ทองนะครับแล้วก็ได้จำนวนพวกเงินพวกนี้ด้วยนะครับแต่เงินที่เป็นเหมือนพวกเหรียญเงินอันนี้พี่ไม่ได้รวมมาให้นะเพราะว่าตรงนี้มันแบบว่าสำหรับพี่มันดูไม่ใช่เป้าหมายหลักอะไรเงี้ยเลยรวมแต่ทองมาให้นะครับ เพราะฉะนั้นปักเดียวเลยเนี่ยสำหรับคนที่เล่นแบบมาน่าจะถึงวันนี้น่าจะผ่านแล้วนะครับปักเดียวเลยคือได้ 15,000 ทองแน่นอนนะครับ โอเคส่วนอันนี้มันมีให้เลือกด้วยสำหรับหอปีศาจ หอปีศาจเนี่ยก็ ถ้าใครแบบ แต่ว่าดูดีๆนะเห็นไหมมันเปลี่ยนเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมเพราะฉะนั้นแล้วซื้ออันเนี้ย มันไม่ได้อันนี้นะ มันไม่ได้อันนี้นะหอปีศาจเนี่ยอันนี้ไม่แนะนำนะครับ อันนี้เพราะว่าแบบกว่าจะผ่านได้แต่ละแต่แบบเนี่ยดูดิทีละ20ขั้น10ขั้นเนี้ยคือเจ็บหนักอยู่นะเพราะฉะนั้นแล้วอันนี้เอาไว้ก่อนครับไว้ถ้าเล่นแบบนานๆนานๆเข้ามาเก็บมันทีหลังก็ได้เพราะมันยังอยู่ งั้นก็แนะนำแค่อันนี้เนาะ ส่วนอีกราคาหนึ่งครับเป็นบัตรเดือนครับ
บัตรเดือนธรรมดา
บัตรเดือนอันนี้จะอยู่ในเรทราคา549 บาท
สามารถได้รับพลังจำนวนมากได้ทุก
นะครับ อันนี้คือจะต่ำราคาจะต่ำกว่าเงินทุนเติบโตหน่อยแต่ว่าเขาเรียกว่า มันจะไม่ได้ยาวเพราะมันจะตัดเป็นเดือนต่อเดือนเนอะแต่ว่าปักแรกก็คุ้มเหมือนกันปักแรกเนี่ยจะได้ 18,000 ทอง เอ้ยไม่ใช่เอาใหม่ปักแรกเนี่ยจะได้ 1,000 ทองและได้ค่า VP 1,000 นะครับแต่ว่าถ้าทั้งเดือนเนี่ยเราจะสะสมได้ 18,000 ทอง แบบนี้ นะครับ ก็คือบัตรรายเดือนเนี่ยเน้นให้ทุกคนคือแนะนำว่าบัตรรายเดือนเนี่ยพอได้ทองมาแล้วนะครับ เหมือนเราหยอดกระปุก เก็บไว้นะครับ เพราะเรารู้แล้วนี่ว่าต่อเดือนมันได้ 18,000 ทอง เก็บไว้ณเดือนนั้นครับ ถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องใช้เก็บไว้ใช้สัปดาห์เขาเรียกว่าเดือนหน้าอะไรเงี้ยหรือว่าสัปดาห์เป็นสัปดาห์สัปดาห์ไปนะครับ เพื่อจะได้เป็นทองสะสมไว้ เพราะมันมีกิจกรรมมีอะไรมาเนอะจะได้แบบเลือกใช้เอาครับ เพราะว่าอันเนี้ยเขาเรียกว่ามันเป็นทองที่ไม่ร้อนมันค่อยๆสะสมนะครับ แต่ส่วนไอแพ็คเติบโตเนี่ยมันทองร้อนนะครับ ได้มาเนี่ย 15,000ก็แล้วแต่ใจเลย <laughs> โอเคครับต่อไปเนอะ เป็นนี้
สิ่งที่ล้ำค่าขนาด
แพ็คมือใหม่นะครับ
เชื่อว่าเจ้าไม่อยาก
แพ็คมือใหม่เนี่ยจะเขาเรียกว่าเป็น rate ราคาที่แนะนำแล้วกันเนาะ เท่าที่พี่ดูแล้วเนี่ยตั้งแต่800จนถึง 1,700 3,000เนี่ย ดูท่าทางจะคุ้มสุดครับ เพราะว่า 800 กว่าบาทเนี่ย มันได้มานะครับ พวกมาพวกอะไรเงี้ยมันจะบวก status ถาวรนะครับ แล้วก็เอาไปใส่จิ๊กซอว์ด้วยเนี่ย status พื้นฐานจะอยู่ตรงนี้ เมื่อเราสวมใส่มันนะครับ แล้วก็ status ถาวรจากจิ๊กซอว์จะอยู่ตรงนี้นะครับ และเราสามารถเขาเรียกว่า เอาค่า status ที่อัพไปถ่ายใส่ม้าใหม่ที่ด้วยนะครับ อันนี้ขอบคุณน้องต้นมากที่แบบเราคุยกันเมื่อวาน โอเค เพราะฉะนั้นแล้วถ้ามี rate ราคาประมาณแบบ สัก ไม่เกิน 1,000 บาทอะซื้อนี้ก็ได้ครับ ถ้าในกรณีแบบเราไม่รู้จะซื้ออะไรแล้วนะ คือเราแบบเราไม่ได้ขัดสนเรื่องทองหรือเรื่องอะไรนะครับ มาซื้อเป็นค่า status ถาวรก็ได้ได้จากม้าเนอะนะครับ ส่วนไอ้ เขาเรียกว่าไอ้ราคา 1,700กับราคา 3,000 ตรงเนี้ยเอาขอ 1,700ก่อนนะ 1,700จะได้เลือกขุนพลหนึ่งตัว ถ้าขาดตัวไหนคิดว่าอยากได้ตัวไหนก็มาดูแล้วกันครับ แล้วก็มันจะได้เขาเรียกว่า เป็นเกราะส้มเนอะกับรองเท้าส้มนะครับ แล้วก็ได้ทองอีก6,400จริง ๆ ตรงนี้ต้องบอกว่า ไม่ได้แนะนำให้ซื้อทุกคนนะครับ เพราะมันแล้วแต่คนว่าขาดอะไรหรือต้องการอะไรหรือเปล่า แต่ว่าตรงนี้ถ้าเราดูจาก rate ทองมันก็ คุ้มอยู่นะครับ ดูแค่ rate ทองนะ เพราะของพวกนี้มันเป็นของที่แบบ เดี๋ยวพอเราแบบเล่นไปหลังๆสักเลเวล48ไปแล้วมันเริ่มหาได้แล้วนะครับ โอเค ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็จะคุ้มตรงที่ทองนะครับ แล้วก็ สังเกตว่าขุนพลที่เขาให้มาก็ให้แบบขุนพลที่แบบระดับแบบเขาเรียกว่ากลางๆ มีก็ได้ไม่มีก็ได้มานะฮะ แล้วแต่ตัวว่าขาดตัวไหนอะไรเงี้ย นะครับ ชุดส้มก็เหมือนกัน ชุดส้มเนี่ยคือเขาก็แบ่งแล้วเนอะให้ประกอบร่างกัน แพ็ค1,700ให้2ชิ้น แพ็ค3,000ให้2ชิ้นอะไรเงี้ย คือเหมือนแบบเหมือนบังคับซื้อนะ แต่ว่าก็คืออย่างที่บอกแหละ มันคุ้มแค่สำหรับบางคนเท่านั้นสองเซตเนี้ยไม่ค่อยแนะนำสำหรับทุกคน แต่ว่าถ้าแบบใครเงินเหลือก็เอาก็ได้ครับ แต่ว่าอันเนี้ยโอเคนะ819ของพี่พี่ว่าโอเคนะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปน่าจะเป็นเขาเรียกว่า ตรงนี้แล้วกันมันเป็นเหมือนพวก Battle Pass ขุนพลกับ Battle Pass คำสั่งเกณฑ์นะครับ ตรงนี้เนี่ยเมื่อเรากดซื้อนะครับ ปลดล็อกเนาะ พวกเนี้ยมันจะได้เขาเรียกว่า ถ้าดูรวมมันเหมือนเยอะเนอะมันได้ทองรวม 6,500 เนอะแล้วก็ได้เศษประมาณ790 790 รวมกันก็น่าจะประมาณเอาตีกลมๆเป็น800ได้ป้ายมา800เปิดขุนพลแดงได้ประมาณ10ตัวแต่ว่าอันนี้มันกินระยะยาวนะครับเพราะว่า มันต้องไปแบบไปคู่กับ quest ที่เราทำนะครับ เนี่ยเห็นไหมพวกเนี่ยพวกลุยดันแล้วก็ อีกอันนึงจะเป็น เดี๋ยวนะเมื่อกี้คำสั่งขุนพลใช่ไหมอีกอันนึงเป็นคำสั่งเกณฑ์ คำสั่งเกณฑ์ก็เหมือนกันครับอารมณ์เดียวกัน อันนี้ก็จะ6,500 ทองกับป้าย140ป้าย เปิดได้14ทีเนาะนะครับแต่ว่ามันใช้เวลาในการเก็บแต้มพวกนี้ข้างบนเหมือนกันนะครับแล้วก็ เนี่ยมันจะต้องทำแล้วพวกนี้ไปด้วย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย แนะนำว่าถ้าเกิดว่า ไม่ได้รีบอะไรนะ มาซื้อที่หลังได้ครับเพราะยังไงมันควบคู่อยู่กับเซิร์ฟไปแล้ว สองอันนี้ซื้อที่หลังได้นะครับถ้าไม่รีบนะ โอเค แล้วก็ อีกอันนึงอยู่ไหนนะ เดี๋ยวนะ มันอ๋อมันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่ข้างนอก โอเค สำหรับคนเติมเงินปกติเนี่ย ต้องบอกว่าในกรณีถ้าแบบเราคืออันนี้อาจจะเป็นแบบแนวที่แบบคนมีสักเงินเหลือละเพราะเขาจะเริ่มกวาดแพ็คที่แนะนำไปหมดแล้วใช่ไหม สุดท้ายแล้วเนี่ยแพ็คนี้เป็นแพ็คตัวเลือกสุดท้ายครับเพราะมันเติมแล้วมันได้แบบคูณ2เกมนี้มัน rate 1 ต่อ 1นะครับก็คือถ้าแบบเรามันมีคูณ2มันจะได้เติม 3,000 ได้ 3,000 อันนี้คือมันให้ 6,000 แต่แก๊งนี้แนะนำเป็นแก๊งสุดท้ายนะครับ ที่แบบ ในกรณีเล่นไปนานแล้วหรือเล่นไปสักพักแล้วหรือว่าคนเติมจนแบบไม่มีอะไรแล้วอะไรเงี้ยก็มาเติมอันนี้ โอเค rate แบบ rate 1,000 ถึง 3,000 จะเป็นช่วงตรงนั้นนะครับแล้วก็ 3,000 สุดท้ายที่แนะนำคือ
ข้าคือเทพแห่งสงคราม
ชุดแฟชั่นครับ เอ้ยกดผิด
สิงโตในตำนาน
ชุดแฟชั่นเนี่ย แลดูเหมือนมันแพงเนอะแต่ว่าสิ่งที่ได้มาคือเขาเรียกว่าเป็นค่า stat ถาวรกันครับค่า stat ถาวรจะอยู่ยันเราเล่นเกมยาวยันแบบเขาเรียกว่ายันตราบชั่วฟ้าดินสลายหรือว่าเซิร์ฟปิดอะไรเงี้ยหรือว่าเราเลิกนะครับ สิ่งที่ได้อย่างแรกคือค่า stat ถาวรตรงนี้เนอะนะครับ คือถ้าซื้อช่วงที่เขาเด้งให้มาซื้ออ่ะช่วงแรกๆอ่ะมันจะได้ค่า VIP ด้วยประมาณ 6,000 นะครับ 6,000 เนี่ยจะทำให้ VIP เราดีดมาจนถึงประมาณ VIP 6 นะครับ เห็นไหมตรงนี้เนอะนะครับ และแต่ละ VIP มันจะได้พวกเนี่ยเรียกว่าฉายาเอามาเพิ่ม stat ด้วยนะแล้วก็ได้ของพวกของม่วงมาใช้ก่อน
ทหารหนึ่งคนในสนาม จงถูกปราบด้วยธนูนี้
แต่ไม่จำเป็นสำหรับทุกคนนะครับต้องบอกว่าจำเป็นสำหรับทุกคนเพราะว่าแพ็คนี้เนี่ยมันเป็นแพ็คตัวเลือกสำหรับคนรีบเฉยๆนะครับ คนรีบเป็นยังไงก็ดูที่พี่ได้นะ <laughs> รีบจัดนะฮะโอเคแล้วก็
อยากปกป้องคนข้างๆให้ได้ก็ต้องอย่าหยุดพัฒนา
ชุดนี้มันจะสามารถเขาเรียกว่าเปลี่ยนสายอาชีพตัวเองเนาะนะครับให้มาเป็นแท้งสำหรับทีมที่ขาดแท้งนะครับ
สิงโตในตำนาน
แล้วก็
คำรามก้องทั่วล่า
status ช่วงแรกๆที่มันจะเปลี่ยนเนี่ยนะครับ มันจะบวก
กระบี่อยู่ในมือ
มันจะบวกแบบเขาเรียกว่ามันจะบวก
หากฟ้านุทคาเพราะใครคือฮีโร่
มาระดับหนึ่งเลยนะ
สิงโตในตำนาน
เนี่ยประมาณเนี้ย
คำรามเอาทั่วล่า
พี่จำได้ว่าพี่สายช่วงแรกๆอะดีแบบเป็นแสนเลยนะแต่ว่านี่มันเริ่มตัวละครมันเริ่มเก่งแล้วมันเลยลดลงนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็แบบตามระดับมันเนาะเนี่ยแล้วมันก็จะได้พวกของอัปเกรดชุดแฟชั่นด้วยนะครับ ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับเขาเรียกว่าไล่เรียงการเติมเงินเนาะนะครับก็ rate อย่างที่บอกแหละ rate แล้วแต่เราจะไหวนะครับคือปกติแล้วเล่นเกมฟรีมาเล่นได้อยู่แล้วไม่แนะนำให้เติมอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าเราอยากเติมก็เป็นตัวเลือกแล้วกันเนาะนะครับถือว่ามาแนะนำกันไปแล้วกันโอ้โห วันนี้เป็นวันที่ทำคลิปเราชอบมาก <laughs> ยังไงก็ถ้าถูกใจหรือว่าถ้ามีอะไรที่แบบว่าแชร์กันได้หรือพี่พลาดอะไรตรงไหนหรือว่าเอ้ยพี่มีตรงนี้ด้วยนะอะไรเงี้ยก็มาคอมเมนต์แนะนำเพื่อนๆกันได้นะครับ ประมาณนี้แต่ว่าพี่ว่าพี่ไล่เก็บให้น่าจะพอสมควรน่าจะครบแล้วแหละนะครับแต่ว่าถ้าแบบมีตรงไหนตกหล่นไปก็บอกกันได้นะครับ โอเคสำหรับใครดูอยู่ตรงนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะแล้วถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ให้ทีนึงนะครับ แล้วก็ เขาเรียกว่าช่องเรามีเพจด้วยนะครับลองกดเข้า Facebook ดูเลย RyozIfeR แคสเตอร์สายกระสอบทรายนะครับจะเป็นเพจหน้าตาตัวน่ารักน่ารักติดปกอยู่นะครับอย่างไรฝากกดติดตามอีกทางนึงด้วย นะครับวันนี้ก็น่าจะครบถ้วนแล้วล่ะสำหรับเรียกว่าคอนเทนต์การสอนเติมเงินนะครับวันนี้เดี๋ยวต้องไปก่อนแล้วฮะกับผม RyozIfeR แคสเตอร์สายกระสอบทรายต้องลากันไปก่อนแล้วครับเดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่สำหรับคลิปหน้าและครั้งหน้านะฝากติดตามด้วยนะครับไปแล้วครับบ๊ายบายครับ